อ้าวสวัสดีทุกคน มาดูตากองทำอะไรวันนี้ โอ้ กองทำอะไรเอ่ย ก็หลุมให้ยังเนี่ยพ่อ
กล้วย
อ๋อตากองที่ปลูกกล้วย
กล้วยหอมเตี้ย
กล้วยหอมเตี้ย ขุดหลุม นี่วิธี
ปีหน้าออกคิด
ปลูกไว้ขายแต่
ไม่กินได้ขายห้องนี่ละ
เอ้ย ตะกอง
ขายกินก็กิน
อืม
ไม่ได้ซื้อเขา
อืม บ้านสวน ปลูกผัก กินริมรั้ว เอา นี่ก็ไปโพ เห็นแล้วปลูก ปลูกไว้หลายอยู่ตะกอง พญายมัน บ่อยู่บ่เซา หาปลูกแต่ ผักหา มัน เอาลึกประมาณใดพ่อ อันนี้พ่อละแต่
นะ
อืม
ไปขาดสิบเซน
ประมาณห้าสิบเซน อ๋อนี่ปลูกปลูก ขุดหลุมประมาณห้าสิบเซนเนาะปลูกกล้วย ปลูกกล้วยหอม โอเค
เดี๋ยวจะให้ยายป่องมาปลูกเมื่อดี
ปลูกเมื่อดีปลูกเมื่อใดปะเนี่ย
ปลูกเมื่อกินหมากเมื่อเมื่อใดท่านเราเจ้าทำร้ายไงเถอะ
เจ้ อ๋อ ต้องรอไอ้ยายป่อง ปลูกเคล็ดลับปลูกกินหมากปลูกกินหมากเพิ่นบอกว่าปลูกวันพุธ ปลูกกินใบปลูกวันอังคารว่าซั่นมื้อนี้วันหยัง
พฤหัส
เอาวันป๊าดอีกเป็นนั่นตัวน่ะ
อังคารพุธมื้อนี้แหละวันพุธ
มื้อนี้วันพุธแต่เอาเรามาปลูกแม่
ก็ปลูก
โอ้ร้องก้นหลุม อืม เอา โอ้ร้องก้นหลุมไว้นิดนึง ก่อนจะปลูก อ่า แล้วก็ผสมผสม ให้เข้ากัน จะค่อยเอาต้นกล้วยลงนะ เออ บัดนี้ตะกองสิให้เรา ให้เมียเรามาปลูกได้บัดเนี่ยยายป้อง เราเกิดวันพุธเราปลูก
กล้วย
ไอ้กล้วยผล ละไมที่มันเป็นหมากปลูกดกแล้วก็เลยให้เมียเรามาปลูก ปลูกจังใดแม่
เอาเขาก็อันเอาใบมันวางลง
อ๋อ
เขาก็ว่าอัน กูห้องแล้วมึงอย่าห้องอย่าค่อยสวนฟ้าพา
อ๋อนี่ก็กูฮ้องแล้วมึงอย่าฮ้อง
ให้ได้ เอออย่าค่อยสวนฟ้าพา
อย่าให้ควายสนฟ้าผ่า
ให้ได้กินได้ทานให้กินให้งาม
ให้ได้กินได้ทาน ยังอีก ให้ เกิดได้งามแต่
ให้กินให้งาม
เอากล้วยมาบัดเดี๋ยวเอากล้วยมา เออเอากล้วยมาปลูก
อ้าวขึ้นงามให้ได้กินได้ทานเด้อมื้อนี้มื้อดีมื้อมาตก
เออ อืม ให้ได้กิน เมื่อดีมือ
เนี่ย
เมื่อนี้เมื่อดีเมื่อมางดกบ่
วันพอละ มื้อหมากลูกวันพฤหัสวันพุธ
อ๋อ อ๋อ เจ้าเกิดวันพุธว่าแม่นติ
เกิดวันพุธแล้ว
อ๋อปลูกวันพุธ ปลูก ผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้ปลูก
วันพุธ
ปลูกปลูกงามแม่นบ่
วันละคารปลูกผัก
อ่า
ปลูกเอาหัวปลูกวันพุธ
อ๋อ ปุ๋ยใส่น้ำแต่
ใส่น้ำแล้วรองพื้น
อ๋อ รองพื้น อ๋อ เคล็ดลับปลูก กล้วยปลูก ผักให้งามนะ ความเชื่อโบราณปลูกตามวัน จะได้ ผลดก ออกลูกดกให้ได้กิน ปลูกได้หลายก็จะได้ไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำแจกคน เออเอาน้ำลงไป
เสร็จแล้ว
เฮ็ดแล้วบ่แล้วว่าถมให้มันแล้วบ่
เอาผมทำนี่ละ
ถมซ้ำนี่อ่า อ๋อเรียบร้อย ก็บ่ยากเนาะปลูกกล้วย อืมวิธีปลูกแบบ ความเชื่อโบราณ
เดี๋ยวทบอีกก้อนเถอะนะ ทบตีอีกก้อน
ต้องถมให้มันเบิด
โอ้ยมันมักน้ำตัว
กล้วยมันมักน้ำจ้ะ
ไว้น้ำหงเนาะ
อ่า
พอแล้ว
โอ้ไทยทั้งนี่ เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ปลูกง่ายๆ
ปลูกง่ายๆปลูกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยอะไรก็ได้ โอเคจ้า ถ้า มักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า